สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ ผม เชิญ เณรคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนจบชั้นม.6 นะครับแล้วก็ตัดสินใจเป็นเณรต่อไป เพราะฉะนั้นระดับของเขาถือว่าเป็นระดับปรีโปสจุลัน นะครับผม ขอเชิญให้เขาแนะนำตัวเองครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ ผมชื่อพงษ์พิทักษ์รักษาอนันต์ หรือชื่อเล่นชื่อแอร์ครับ
พงษ์พิทักษ์รักษาอนันต์
ครับผม
ชื่อเล่นว่าชื่อแอร์เนาะ
ครับ
ครับ
เป็นชาวปากยอนะครับ มาจากหมู่บ้านแม่ตูม อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอเค นะมาจากหมู่บ้านแม่ตูม
ครับ
นะเป็นชาวดอยเนาะ
ใช่ครับ เป็นหมู่บ้านเล็ก
ครับนะจากอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ๆครับผม ครับ
นะ Brother แอร์ เล่าให้ คุณพ่อฟังหน่อยว่า กระแสเรียกของเธอนะครับมันเริ่มจากตรงไหน
เริ่มจากที่จบป.6 ไปแล้วครับ เพราะตอนเรียนอนุบาลถึงป.6 เนี่ยเป็นโรงเรียนรัฐบาล แล้วก็เป็นโรงเรียนพุทธด้วย ไม่ค่อยได้มีโอกาส ได้ รวมมิสซาได้สวดภาวนา หรือว่าได้ สัมผัสกับ ศาสนาคริสต์มากเท่าไหร่ ทั้งๆที่เป็นคาทอลิกตั้งแต่เด็กครับ
ครับ
แต่พอจบป.6 ไปต่ออยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟแม่แจ่ม ดินขาวครับ
ครับ
เป็นโรงเรียนของ มาเซอร์คณะเซนต์ปอนครับ
ครับ
ก็มีโอกาสได้ร่วมมิสซาสวดภาวนา ได้ทำงานอภิบาล เรียนคำสอนบ้าง แล้วก็บวกกับการที่ ได้เห็น คุณพ่อนะคณะพระมหาไถ่ครับ เขาทำงานด้วยกัน ก็เห็นการใช้ชีวิตของเขา ได้มีโอกาสไปช่วยงานอภิบาลเขาตามหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นมิสซา ทั่วไป งานแต่ง งานศพ อะไรแบบนี้ครับ ก็ทำให้ ซึมซับ ชีวิตเหล่านั้น แล้วก็รู้สึก อยากจะเป็นแบบเขาในสักวันแบบนี้
อยากจะเป็นเหมือนกับพวกคุณพ่อบราเดอร์คณะพระมหาไถ่
ใช่
นะที่อยู่กับชาวบ้าน
ใช่ครับ
นะแพร่ธรรมอยู่ที่นั่นดีมากครับบราเดอร์แอร์นะบราเดอร์แอร์เข้าคณะพระมหาไถ่ ชั้นไหน
เข้าชั้นม.4 ครับ
จากชีวิตที่อยู่บนดอยนะมาอยู่ในเมือง นะครับมีการปรับตัวอะไรบ้าง
ครับปรับตัวตั้งแต่ตารางเวลาเลยครับแต่เรื่องตารางเวลาเนี่ยไม่ได้ปรับตัวอะไรมากครับเพราะว่าอยู่ดินขาวเขาก็มีตารางที่ คล้ายๆกันอยู่บ้างครับ
ที่นั่นกับพวกมาเซอร์เนาะมาเซอร์ก็นะมีตารางที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะ
เล็กน้อย ใช่ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็ต้องปรับตัวเรื่องการเรียนครับต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ปรับตัวอีกด้านหนึ่งคือ การเข้าสังคมครับการเข้าหาผู้คนเพราะว่า เราต้องอยู่กับเพื่อนพี่น้องที่มาจาก หลายที่ครับ
หลายๆที่
หลายจังหวัดอะไรแบบนี้ครับก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกันครับ
นะครับ ครับใน เวลานั้นเนี่ยมีเณรทั้งหมดเท่าไหร่ครับที่ศรีราชา
ทั้งหมด
ประมาณ
ประมาณ46-47คนครับ
46-47 คนมาจากหลายที่นะครับหลายพ่อหลายแม่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็มาอยู่รวมกันนะก็ต้องมีการปรับตัวนะ
ครับ
เล่าให้กับคุณพ่อฟังหน่อยว่านะ การปรับตัวเรื่องการเรียนเพื่อจะได้ผลออกมาดีอย่างเงี้ย นะ Brother Air ทำยังไง
อย่างแรกเลยแล้วก็ เราก็ต้องมีระเบียบวินัยเรื่องตารางเวลาครับ พยายามเข้าห้องเรียนก่อนครับ แล้วก็เวลาครูสอนก็ฟังตั้งใจฟัง แล้วก็พยายาม รับฟังคำสอนนะครับแบบอย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วอะไรแบบนี้ครับต้อง รับเรื่อยๆครับต้องทำตัวเป็น แก้วน้ำที่ว่างเปล่าไม่ใช่แก้วน้ำที่เต็มครับ
โอ้น่าสนใจเป็นแก้วน้ำที่ว่างเปล่า
ครับ ครับที่พร้อมจะรับความรู้ใหม่ๆทุกๆวันครับ
นะพร้อมที่จะรับความรู้ทุกๆวัน ดีมากครับ
นอกเหนือจากนั้นนะครับผมจากที่ครูสอนเนี่ยเราก็ต้อง ไปอ่านเพิ่มเติมเอาเองบ้างครับผม แล้วก็ทบทวนบทเรียนต่างๆครับ
ครับ แล้วก็น่าสนใจนะมากๆว่า นะส่วนใหญ่ นะคนที่มีผลการเรียนดีพอ จบม.6 แล้วก็ออกไปเข้ามหาวิทยาลัย นะแต่ Brother Air ตัดสินใจที่จะเป็นเณรต่อไป นะครับ เล่าให้คุณพ่อฟังหน่อยว่ามีเหตุผลอะไร ที่นะตัดสินใจเป็นเณรต่อไป
ที่จริงก็ลังเลนะครับว่าจะอยู่ต่อหรือจะออกดีครับ คิดว่า รู้สึกว่ามันก็เป็นการตัดสินใจ ครั้งที่ใหญ่อยู่เหมือนกันครับ ถามว่าสามารถไปต่อมหาลัยได้ไหมก็ได้นะครับมีโควต้ามีอะไรแบบนี้ แล้วก็คิดว่ารอดไหมก็น่าจะรอดนะครับถ้าออกไปต่อจริงๆ แต่ รู้สึกว่าไม่อยากทำงานอาชีพอะไรข้างนอกเลยครับบวกกับการที่รู้สึกว่าอยู่บ้านเณรก็มีความสุข กับการใช้ชีวิตแบบนี้ครับ เลยรู้สึกว่านี่คงจะเป็นกระแสเรียกครับจริงๆเพื่อนก็ถามนะครับว่า ไม่อยากจะลองใช้ชีวิตข้างนอกบ้างหรือไม่อยากมีอิสระบ้างหรืออะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ตอบว่า อยากอิสระสิเขาก็ถามว่าเอาถ้าอยากอิสระ แล้วทำไมต้องอยู่บ้านเณรต่อ ผมก็เลยตอบไปว่า อิสระ ในความคิดหรือว่ามุมมองแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกัน นะของ Brother Air อิสระคืออะไร
ซึ่ง ตัวผมเองอิสระก็คือการ ทำในสิ่งที่มีความสุขอะครับไม่จำเป็นที่อิสระไม่ใช่ว่าต้องอยู่เฉยๆไม่ทำงาน นั่งนอนกินอย่างเดียวครับแต่อิสระคือการที่เราได้ทำในสิ่งที่มีความสุขอย่างอยู่บ้านเณรแล้วเนี่ยผมก็ มีความสุขแฮปปี้กับชีวิตกับตารางเวลา ของ
ดีมากครับดีมากฟัง Brother Air แล้วก็รู้สึกชื่นชม นะแล้วก็คิดว่านี่เป็นกระแสเรียกของ Brother Air จริงๆนะขอให้ติดตามกระแสเรียกจนกว่านะเราจะบวชได้แล้วแล้วก็จะได้พบความจริงว่าเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้ทั้งโลก นะครับชีวิตของเราจะมีคุณค่า นะสูงส่งมาก นะครับก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรนะขอบคุณมากๆที่นะมาให้คุณพ่อสัมภาษณ์ในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ